กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมมาพบกับส.นาโนChannel ครัวหลังห้องนะครับวันนี้เมนูปลาดุก ปลาดุก นะครับวันนี้จะทำห่อหมกปลาดุกทรงเครื่องนะครับผม อ่าทรงเครื่องก็คือ จะใส่ไข่ไปด้วยนะครับผมไข่วันนี้เราใช้ปลาดุกสามตัวไข่ไก่สามฟองนะครับผม ก็มีใบแมงลัก นะครับ ตะไคร้ แล้วก็พริกแดงพริกเขียวนะครับผม ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาเนาะครับนะ ใส่ข้าวเบือด้วยนะครับผมนี่เป็นเหมือนแป้งข้าวเหนียวประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับผม นี้เป็นพริกตะไคร้รากผักชีนะครับที่ผมโขลกไปเมื่อกี้ ต่อไปก็จะเป็นข้าวเบือนะครับผมใส่ไป ประมาณนี้เลยนะ โขลกหรือตำข้าวเบือให้เข้ากันไปเลยนะครับผมให้ละเอียดไปเลยนะ
นะ ตัวแม่ ตัวแม่
โขลกละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำห่อหมกกันเลยนะ
ใส่น้ำนัวใส่หลายแซ่บหลาย
ปรุงรสนะครับ ใส่เกลือไปปลายช้อนนะ ต่อไปก็ผงชูรส ชูรสนี่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ผมกินอร่อยดีผงชูรส น้ำปลาร้าครับ หนึ่ง สอง ใส่สองช้อนพอนะครับเพราะว่าเราใส่เกลือด้วย ต่อไปนะครับ น้ำปลา หนึ่งช้อน ครึ่งนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงรสให้เข้ากันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง มีปอดด้วยนะครับ ปลาดุกไม่มีปอดนะแต่เป็นปอดปลาตะเพียนนะครับผม นะ ก็ซื้อมามีสองขนาดวันนี้สองปลาสองชนิด ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาดุกนะครับ ปลาตะเพียนนั้นผมทำปลาส้มไปนะ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมใส่พวกผัก แมงลักเอ้ยแป๊บหนึ่งก่อนใส่ไข่ก่อนลืมครับเมื่อกี้ ไข่นะครับผมใส่ไปสองฟอง ทั้งหมดผมเตรียมไว้สามฟองนะครับ แต่ผมใส่ไปสองก่อน นะครับ อีกหนึ่งฟองอีกหนึ่งฟอง เดี๋ยวเราไปใส่ตอนห่อหมกใส่ใบตองนะครับผม อ่า สรุปแล้วไข่ไก่ใส่แค่สองฟองพอนะครับนี่มันจะเป็นน้ำเยอะไปแล้วเนาะถ้าใส่อีกมันจะเยอะไปนะครับผมใส่แค่สองฟองพอนะครับปลาดุกสามตัวใส่ไข่ไก่แค่สองฟองนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ผักลงไปเลย แมงลักเสร็จแล้วแล้วก็ผักชีนะครับผม ใส่แบบนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็น ต้นหอมนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่ม ห่อหมกกันเลยใส่ใบตองนะครับผม ครับเนาะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเสียวลงหวดเอาครับวันนี้เนาะ อ่านึ่งใส่หวดนึ่งข้าวเหนียวเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอกินกันนึ่งสุกก่อน
เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามา กินข้าวด้วยกันนะครับ นะนึ่งมาร้อนๆเลย ห่อหมกปลาดุกนะครับผมห่อหมกปลาดุกทรงเครื่อง โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้ทางช่องส.นาโน Channel นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรามากินข้าวด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ